ชาวบ้านหนองถ้ำและบ้านเนินสมอ ตำบลป่ามะคาบ จังหวัดพิจิตร กำลังเตรียมตัวนำกล้าไม้เหล่านี้ไปแจกจ่ายให้แก่กันในกลุ่ม หลังจากนั้นสมาชิกจะนำไปปลูกบริเวณพื้นที่ว่างเปล่าในที่ดินของตนเอง เพียง 3 ปีต้นไม้เหล่านี้จะเจริญเติบโตสามารถนำไปเผาเป็นถ่านเพื่อใช้ในครัวเรือนได้ ซึ่งกิจกรรมดีๆเหล่านี้อยู่ภายใต้โครงการศึกษาประสิทธิภาพไม้โตเร็วในการตอบสนองผลิตถ่านทดแทนก๊าซหุงต้มในครัวเรือน กรณีศึกษาตำบลป่ามะคาบ โดยมีสสส.ให้การสนับสนุน
ชาวบ้านเนี่ยเขาใช้ถ่านอยู่ประมาณ 50% คือพื้นฐานครัวเรือนเขาใช้ถ่านอยู่แล้วเป็นหลัก ใช้ถ่านเนี่ยเขาก็มีการเผาถ่านโดยเอาไม้ที่มีอยู่ตามบ้านเรือนต่างๆนะมาเผาแต่ว่าไม้พวกนี้ส่วนใหญ่มันปลูกมานานต้องใช้เวลานานแล้วก็ปลูกแล้วก็มาเผาปลูกมาเผาก็คือตัด เหมือนตัดไม้เก่ามาเผาจนหมดไม่มีไม้ใหม่ทดแทนเงี้ย อนาคตก็จะไม่มีไม้ต่อที่จะทำเรื่องการเผาถ่านซึ่งโครงการเราก็มองเห็นปัญหานี้ว่าต่อไปเนี่ยถ้าเขาทำอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มีถ่านที่จะใช้ค่ะแล้วสแกล่ะสแกที่ผู้ใหญ่ว่าโตเร็วดีไหม
ก็ประมาณ 2-3 ปี
โตช้าแต่ว่าทนน้ำท่วมได้ดีไหมเห็นได้ข่าวว่าทนน้ำท่วมดีมาก
เวทีประชุมจัดขึ้นเป็นประจำ เพื่อให้ชาวบ้านได้เสนอและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ในการค้นหาไม้โตเร็วในท้องถิ่น ที่สามารถผลิตเป็นถ่านคุณภาพดี พร้อมกับให้พลังงานสูง โดยต้นไม้นั้นต้องมีคุณสมบัติดังนี้ คือ เพาะพันธุ์ง่าย เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ราบลุ่ม และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
มันก็ดีอ่ะมันประหยัด แก๊สเยอะนะแก๊สหนึ่งใช้ได้ประมาณ2 เดือนก็หมดแหละ อันนี้เราเอาถ่านมาเผาถ่านแล้วเราก็เสริมจากแก๊สแก๊สเราก็ใช้น้อยลงแล้วคราวนี้ไหนจะต้มจะตุ๋นอะไรนี่ก็ใช้ถ่านอย่างดีเลย ประหยัดรายจ่ายเยอะทุนไปเยอะว่างั้นเถอะ
เข้าร่วมโครงการเผาถ่านนี่ก็ ทำถ่านเองได้ไม่ต้องซื้อแก๊สไม่ต้องรอจากเขาเราทำด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยก็ประหยัดทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะขายก็ได้เข้ากลุ่มแล้วดีอ่ะจากเมื่อก่อนที่เป็นแม่บ้านธรรมดาไม่มีความรู้ไม่มีโลกกว้างไม่มีเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยพอมาเข้าร่วมโครงการนะ ดีชอบอะไรเงี้ย
เมื่อการผลิตถ่านมีคุณภาพสูง น้ำส้มควันไม้ที่สกัดได้จากการเผาถ่านก็มีประสิทธิภาพตามไปด้วย ประโยชน์หลักๆของน้ำส้มควันไม้คือการไล่แมลงศัตรูพืชจากเลือกสวนไร่นาของชาวบ้าน จนแทบไม่ต้องใช้สารเคมีทางการเกษตร
การที่ชาวบ้านได้มาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันไม่ได้คุยเฉพาะเรื่องไม้โตเร็วอย่างเดียว อย่างแกนนำเราบางคนปลูกผักก็คุยเรื่องเอ๊ะปลูกผักสวนครัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนหนึ่งคืออย่างน้ำส้มควันไม้เนี่ยปกติเขาใช้สารเคมีกันอยู่เยอะพอเขามาใช้น้ำส้มควันไม้มันก็ลดการใช้สารเคมีลงค่ะแล้วเรื่องเตาเผาถ่านเนี่ยคุณก็ได้ถ่านมาใช้มันก็ลดรายจ่ายในครัวเรือนคือพอไม่มีความเครียดปุ๊บ ไม่มีรายจ่ายมากเนี่ยคนมันก็มีความสุขเยอะแล้วค่ะ
ต้นกระถินเทพาอายุ 3 ปีเหล่านี้ ยืนยันได้ถึงความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน พวกเขาสามารถสร้างความสุขได้โดยการพึ่งพาตนเอง ด้วยการใช้พลังงานจากถ่านแทนก๊าซหุงต้ม นับว่าเป็นการสร้างสุขภาวะให้กับชุมชนโดยชาวบ้านในชุมชนเอง นอกจากนี้ทั้งสองหมู่บ้านของตำบลป่ามะคาบ ยังถือเป็นหมู่บ้านนำร่องในการส่งเสริมการผลิตถ่านครบวงจร และการใช้น้ำส้มควันไม้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการขยายองค์ความรู้ไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไป
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ